โอเคครับมากิจกรรมที่ 10.1 นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับขออนุญาตรวบเลยนะครับระหว่าง 10.1 กับ 10.2 นะครับเพราะเป็นการแทรกสอดของ แสงผ่านสลิตคู่นะครับกับอีกการทดลองหนึ่งนะครับที่เป็น 10.2 นะครับคือเรื่องของการเลี้ยวเบนนะครับของแสงผ่านสลิตเดี่ยวนะครับอ่ะ ที่ต้องรวบมีเหตุผลนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันแต่เดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดในแต่ละกิจกรรมกันก่อนนะครับว่าเขาต้องการอะไรเนาะก็คือ 10.1 นะครับดู สลิตการแทรกสอดของสลิตคู่ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะว่าสลิตคู่ก็เหมือนเป็นตัวแทนนะครับของการแทรกสอดใช่ไหมครับก็จะมีสมการ s1p ลบ s2p ใช่ไหมฝั่งซ้าย d sin theta นะครับ dx ส่วน l ใช่ไหมครับเท่ากับ n lambda หรือ 2n ลบ1ส่วน2 lambda ใช่ไหมครับนะครับซึ่ง วิธีการก็คืออะไรนะมีฉากนะครับมีสลิตคู่สลิตคู่คือหมายถึงนะครับ ฉากตัวสลิตก็คือที่มีรูอยู่2รูนะครับอาจจะมีแสงแหล่งกำเนิดแสงในอยู่ข้างหลังนะครับทำให้เหมือนมีแหล่งกำเนิดแสง2จุดนะครับเกิดการแทรกสอดกันนะครับที่บนฉากรับนะครับโดยที่ระยะระหว่างนะครับตัวสลิตนะครับห่างจากฉากก็ให้เป็นระยะ L นะครับ D คือระยะห่างระหว่างสลิตทั้ง2อันนะครับภาพที่ควรจะเกิดนะครับพี่ก็เคยได้วาดรูปนี้มาแล้วใช่ไหมครับก็คือ ก็จะเกิดและริ้วของการแทรกสอดนะครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ยโดยนะครับตรงกลางจะเป็นตรงกลางนะครับระหว่างระยะระหว่างสลิตเนี่ยก็จะเป็นแถบสว่างกลางนะครับโดยที่มีความเข้มแสงนะครับกราฟนี้เป็นกราฟความเข้มแสงใช่ไหมครับก็คือจะมีความเข้มแสงที่เท่ากันทุกอันแล้วก็มีระยะนะครับห่างเนี่ยนะครับของแถบสว่างตรงนี้ในระยะที่เท่ากันนะครับทำให้การคำนวณในสลิตคู่นะครับถ้าจำได้เนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับเช่นถ้าพี่ถามว่าถ้าเกิดแถบสว่างที่2ถึง4ห่างกันระยะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะใช้บอกว่าคำนวณจาก0ถึง2ได้เพราะระยะห่างมันเท่ากันหมด2ถึง4เราก็ต้องคำนวณแหละจริงๆก็ต้องหาระยะนะครับหาระยะอะไร xc ใช่ไหมครับ xc เจอกับ x2 แล้วก็มาลบกันนะครับซึ่งระยะนี้มันก็จะเท่ากับการที่เราหาจาก0ถึง2นั่นเองนะครับ x4 เท่ากับx ผลต่างตรงนี้นะครับ delta x ตรงนี้เนี่ย เท่ากับ x 2เนี่ยก็อาจจะเท่ากับ x 4ลบ x 2เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่หนึ่งเหตุผลเนาะนะครับนี่คือสลิตคู่นะครับง่ายๆแล้วก็จุดไหนที่เราเป็นจุดสนใจนะครับระยะวัดจากแนวตรงกลางกึ่งกลางไปเนี่ยก็เป็นระยะ x ในตัวสมการนี้นี่เองนะครับโดยมากใช้สมการนี้เนาะ dx ส่วน l เพราะว่ารายละเอียดต่างๆที่เกิดมาจากการทดลองหรือทำอะไรเงี้ยมันก็จะผ่านสมการนี้ง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับสิ่งเกิดขึ้นคือมีอุปกรณ์นะครับมี laser pointer นะครับหรือเลเซอร์แหละคือแหล่งกำเนิดแสงเหตุผลที่ต้องเป็นสีแดงสีเขียวเพราะว่าเราต้องการทำไมฮะมีสีแดงกับสีเขียวก็คือ จะได้มีความยาวคลื่นที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอาจจะรู้ด้วยว่าพอเราซื้อมาเนอะเราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเลเซอร์นี้มีความยาวคลื่นเท่าไหร่เราก็จะได้อาจจะมาคำนวณนะครับหลังจากนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับมีสลิตคู่นะครับ1แผ่นมีไม้เมตรเอาไว้วัดนะมีฉากนะครับมีแท่นยึดนะครับอุปกรณ์บันทึกภาพนะครับมีดอกจันเล็กน้อยนะครับควรมีกำลังไม่เกิน 2,200 มิลลิวัตต์นะครับหลีกเลี่ยงการใช้ แสงเลเซอร์ชี้ไปยังในตาของตนเองหรือผู้อื่นเพราะเป็นอันตราย เนื่องจากว่าเลเซอร์เนี่ยคำย่อของมันจำชื่อเต็มไม่ได้แล้ว แต่ว่าความย่อของมันคือการรวมแสง คือมันเป็นแสงที่ มันเป็นแหล่งกำเนิดที่ทำให้มันเกิดแสงขึ้นมาเนี่ย แล้วมันเป็นแสงที่ความเข้มค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่จึงค่อนข้างเตือนกันเวลาเอาเลเซอร์มาเล่นยิงตากันเนี่ยเขาก็จะเตือนกันว่าอย่าเล่น เพราะว่า power หรือกำลังตัวนั้นมันสามารถทำลาย เนื้อเยื่อในตาได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นมีดอกจันนะครับในเรื่องของ safety หรือความปลอดภัยนะครับ ว่าถ้าได้การทำการทดลองนี้จริงๆ อย่าเอามาเล่น อย่ามาส่องตาเล่นกันนะครับ คือมันมีเรื่องของภาระมันมีเรื่องของ power นะครับหรือกำลังด้วยนะเห็นไหมนำหน่วยเป็นมิลลิวัตต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งนั่นแหละเอาไปว่าทุกประเภทอย่าส่องตาแค่นั้นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือกิจกรรมเนาะที่เขาต้องการมาทำกันมีเลเซอร์นะครับอยู่ตรงนี้เนาะเห็นภาพชัดไหมเอ่ยนะครับมีเลเซอร์นะครับอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็มี เจ้าสลิตคู่นะครับสลิตคู่อยู่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขออนุญาตอยากรู้ นะครับมีสลิตคู่นะครับมีสลิตคู่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือแสงนะครับเดินทางมาผ่านสลิตคู่เสร็จแล้วก็จะมาตกลงที่ฉากตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นภาพที่เราบันทึกกัน แล้วก็มีไม้เมตรมาวางตรงนี้ก็ห่าง set up มาให้ห่างกัน 1 เมตรตรงนี้ วิธีการทำกิจกรรมนะครับยึด laser point โอเคจัดให้ระยะห่างกัน 1 เมตร ตัวนี้ก็จะทำให้เหมือนกับเรารู้เลยใช่ไหมว่า L เท่ากับ1ถูกไหมครับ L เท่ากับ1เมตรเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นใช้แสงนะครับเลเซอร์ผ่านสลิตคู่ นะครับระยะ ห่าง ระหว่างช่องค่าหนึ่งคือเมื่อกี้เดี๋ยวนะในรูปมีไหมว่า สลิตคู่ของจริงไม่มีรูปโอเคไม่เป็นไรสลิตเหมือนมันจะเป็นภาพแบบนี้ครับก็คือมีสลิต นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะ มีช่องตรงนี้บอกอยู่ว่าสลิตนี้ระยะห่าง250 200 150อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นสลิตคู่ที่อยู่บนแผ่นนี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือให้ฉายแสงผ่านในคำที่เรียกว่าสลิตตรงนี้นะครับ สังเกตแล้วก็บันทึกภาพนะครับทดลองซ้ำโดยการที่ลองใช้สลิตคู่ที่มีระยะห่างนะครับในค่าอื่นๆซึ่งระยะห่างตรงนี้ก็ทำให้เกิดอะไรครับเปลี่ยนแปลงตัวค่า d ใช่ไหมครับว่าลองเปลี่ยนค่า d ดูซินะครับจะเกิด ผลอะไรนะครับทำการทดลองซ้ำนะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับใช้สีแดงก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ใช้สีเขียวนะครับคำถามท้ายกิจกรรมรับถามว่าในกรณีที่ใช้แสงเลเซอร์สีแดงนะครับผ่านสลิตคู่ ที่มีระยะห่างระหว่างช่องต่างกันเนี่ยนะครับภาพที่ปรากฏบนฉากจะมีลักษณะเหมือนกันหรืออย่างต่างกันอย่างไรนะครับและอีกคำถามหนึ่งคือภาพการแทรกสอดนะครับของแสงที่ได้จากกรณีที่ใช้แสงเลเซอร์สีเขียวจะต่างจากสีแดงอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นภาพเนาะนะครับก็จะเป็นภาพตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวพี่มาเทียบเคียงเลยละกันเนาะว่าถ้าสมมตินี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นบนฉากมีแผ่นกระดาษกราฟนะครับเราจะได้วัดได้เนาะว่าอะไรเป็นยังไง ถ้าเราจำได้นะครับสลิตคู่ที่พี่เคยสอนนะเมื่อกี้อีกแล้วย้อนกลับไปรูปเมื่อกี้เดี๋ยววาดใหม่ทีก็ได้นะครับก็คือมีสลิตคู่ใช่ไหมฮะ มีฉากมารับ เสร็จแล้วแสงที่เกิดขึ้นข้างหลังก็จะเป็นแสงที่มีความเข้มนะครับมีความเข้มแสงที่เท่าๆกันมีความกว้างขนาดเดียวกันใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยนี่ก็คือภาพจริงนะครับเดี๋ยวเราจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมที่สนุกสนานมากหลังจากนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะมารู้กันก็คือว่า สิ่งเงื่อนไขอันหนึ่งคือไอ้แถบสว่างตัวนี้มันควรที่จะต้องมีค่าเท่าๆกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ในรูปนี้นะ อย่างเช่นเนี่ยแถบสว่างนี้แถบสว่างนี้นะครับ หรือความกว้างนี้ก็เห็นแล้วว่ามีความกว้างที่ไล่ๆขนาดไล่ๆกันใช่ไหมเนี่ย มีไซส์ที่ขนาดที่มีขนาดที่ มีขนาดเดียวๆกันอยู่นะครับมีสีแดงก็มีช่องตรงนี้นี้ว่าไป ทีนี้นะครับข้อสังเกตหนึ่งที่อยากให้น้องสังเกตตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ น้องจะเริ่มสังเกตแล้วว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่พูดอย่างสดๆร้อนๆว่าภาพที่เกิดขึ้นจากการแทรกสอดตัวนี้ความเข้มแสงก็จะมีขนาดที่เท่ากัน แต่มันเกิดปรากฏการณ์บางอย่างที่น่าสนใจคือนะครับ ดูตรงกลางเนี่ยเห็นไหมตรงกลางดูสว่างเนอะแต่ข้างๆมันเริ่มดู จางลงไปนิดหน่อย หรืออันนี้นะครับมีสว่างชัดๆอยู่3อันนะครับ แล้วข้างๆ3อันนี้ก็เริ่มบางลง หรืออันนี้นะครับอันสุดท้ายเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะฮะ3อันกลางนี่โอ้โหชัดชัดเจ๋งเลย แต่ว่า2อันข้างๆทำไมมันดูจางๆหายไปอันนี้เดี๋ยวมีคำอธิบายนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้นะครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลด้วยที่พี่จะขอรวบเรื่องสลิดเดี่ยวเข้ามาในคลิปเดียวแล้วคลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งทีนี้กลับมาที่ว่าอ่ะ ไม่ว่าใดๆก็ตามสิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือ เราจะต้องการหาค่าต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีนี้นะครับเราเอาทีละคู่นะเราสนใจคู่นี้ก็ก่อนนะครับ ในกรณีที่เกิดเราเปลี่ยนสลิดขนาดของสลิดนะครับอันหนึ่ง50อัน100เนี่ยนะครับเรากำลังเปลี่ยนแปลงค่าอะไรนะครับจากสมการ dx ส่วน l เท่ากับ n lambda สมมุติว่าเราสนใจตอนนี้เนี่ยเราต้องการนะครับเทียบ สมมุติว่าเราต้องการหา สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือตรงอันนี้คือแถบสว่างกลางแน่ๆนะครับ ก็คือเส้นตรงกึ่งกลางตรงนี้เลย เราบอกว่าเราอยากรู้จังเลยนะครับ สิ่งที่เราเห็นความกว้างของแสงที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็คือบ่งบอกถึงเรื่องของอะไรครับ ระยะที่มันระยะของภาพ ระยะของแสงที่มันแทรกสอดกันแล้วเป็นแบบเสริมกันเนี่ยที่มีจุดสว่างเนี่ยก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันเพราะว่าความกว้างมันไม่เท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างกรณีที่เป็น 50เนี่ยเราก็จะพอวัดได้นะอย่างเช่นเนี่ยกรณีนี้นะครับก็วัดไปที่จุดกึ่งกลางของแถบสว่างนี้ละกัน นี่ก็จะเป็น x นะครับที่เกิดขึ้นจากสลิตที่เป็น 50 ถูกไหมกลายเป็นอันนึงนะครับอันเนี้ย x แถบสว่างนี้อยู่แค่นี้เองถูกไหมครับ งั้นเราเห็นได้เลยว่าทำไมครับระยะ x นั้นมันก็จะต้องมีการความก็คือระยะ x นี้ก็สะท้อนไปถึงเรื่องของความกว้างใช่ไหมครับความกว้างของแถบสว่างตัวนี้เนี่ยก็จะสะท้อนในเรื่องของขนาดของสลิตซึ่งก็เป็นไปตามสมการที่เราเคยเรียนกัน dx ส่วน l เท่ากับ lambda l ฉากก็คงวางอยู่ที่เดิมอยู่แล้วนะครับเราสนใจที่แสงสว่างที่1ถูกไหมตรงกลางเนี่ยเป็นสว่างที่0สว่างแรกก็คือ1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น n ก็เป็น n เดียวกันถูกไหมฮะ n ก็ใช้ n เดียวกัน d คือสิ่งที่เราไม่เท่ากันใช่ไหมส่วนความยาวคลื่นตัวนี้ใช้เดียวกันเพราะอะไรครับแสงสีเขียวเหมือนกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเรากำลังพิจารณาอะไรครับความสัมพันธ์ระหว่างความกว้างของสลิตนะครับกับความระยะนะครับของแสงที่จุดที่เราสนใจซึ่งมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบผกผันกันหมายความว่ายิ่งสลิตยิ่งเล็ก x ตรงนี้ยิ่งมากเป็นไปตามที่เราเข้าใจไหมครับก็ใช่ใช่ไหมก็ตามผลการทดลองก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็คืออะไร เมื่อความยาวเมื่อความกว้างของสลิตนะ ความกว้างของสลิตคู่เนี่ยมากขึ้นนะครับ ความกว้างของแถบสว่างก็จะลดลง ถูกไหมครับก็เป็นไปตามสมการและขณะเดียวกันนะครับเมื่อเรามาดูความสัมพันธ์สมมติอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ระหว่างที่เราใช้สลิตคู่ที่มีขนาด100ไมโครเมตรเหมือนกันแต่เปลี่ยนสีนะครับแสงจากสีเขียวเป็นสีแดงอย่างที่เรารู้กันเนอะความยาวคลื่นของสีแดงมากกว่าสีเขียวเนาะ นะครับความยาวคลื่นสีแดงก็ประมาณว่า700ใช่ไหมครับนาโนเมตรส่วนความยาวคลื่นสีเขียวก็ประมาณว่า500 550อะไรประมาณนี้นะครับเอาตีกลมๆว่า500 500 500แล้วกันนะครับนาโนเมตรเพราะฉะนั้นแลมด้าความยาวคลื่นของคลื่นสีแดงจะมากกว่าสีเขียว ทีนี้กรณีนี้เราให้สลิตคู่เท่ากันงั้นจาก dx ส่วน l เท่ากับ n lambda นะครับเหมือนเดิมครับความยาวระยะห่างระหว่างฉากก็เท่าเดิม จำนวน n ตัวที่เราสนใจคือตัวสว่างแรกเหมือนกันนะในกรณีนี้ตรงนี้นะครับถึง นี่ใช่ไหมครับจุดกึ่งกลาง x ของ100สีแดงนะครับ ก็เป็นไงครับ d ระยะของสลิตเขาให้ที่100ไมโครเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้น ความกว้างของแถบนะครับความกว้างของแถบของสีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นนั่นเองดังนั้นความยาวคลื่นมากแถบก็จะยิ่งมากซึ่งในที่นี้ก็ใหญ่กว่านิดนึงนะครับเห็นไหมฮะการถ้าเราวัดระยะตรงนี้วัดไปถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้เนี่ยสีส้มหรือว่าผลการทดลองจากสีแดงตรงนี้ก็ดูจะใหญ่กว่าสีเขียวนิดนึงนะครับก็เป็นไปตามที่ว่านะเพราะมันไม่ได้ใหญ่กว่าเป็น2เท่านะเพราะว่าความยาวคลื่นมันก็มากกว่าประมาณ 1.4 เท่าเองนะครับสมมติถ้าเทียบ700กับ500เนี่ยก็ 1.4 เท่าฉะนั้นเรียก x นึงก็น่าจะประมาณ 1.4 เท่าด้วยก็อาจจะไม่ได้เห็นมากไม่ได้เห็นว่ามันต่างกันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ต่างกันอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับในเรื่องของสลิตคู่นะครับก็ย้อนกลับมาก็สมการนี้ที่เราใช้งานกันเนอะมีข้อสังเกตเดียวที่น่าสนใจตรงนี้ที่นี้คือที่พี่เคยพูดว่ามันควรที่จะทุกแถบมันจะมีขนาดที่ขนาดเท่ากันและมีความเข้มแสงที่ขนาดเดียวกันระดับในเลเวลเดียวกันความเข้มแสงในเลเวลเดียวกันเนาะแต่ว่าในที่นี้กลับมีเรื่องเนาะเป็นกลุ่มๆไปนะกลุ่มหนึ่งดูเข้มพอกลุ่มข้างๆเริ่มดูเล็กลงเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวมาตามมันต่อนะ งั้นกลับมาตอบคำถามนิดนึงนะครับเป็นที่ใช้แสงสีแดงนะครับระยะห่างระหว่างช่องต่างกันกับภาพที่เป็นแสง สลิตคู่ที่มีระยะห่างระหว่างช่องต่างกันภาพที่ปรากฏบนฉากมีลักษณะอย่างไรนะครับซึ่งก็แปลว่าถ้าเราเทียบสีแดงตรงนี้ ก็จะทำให้ทำไมครับมีระยะห่างหรือแถบความกว้างเนี่ยมากขึ้นถูกไหมความกว้างของแสงที่ ใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับสีเขียวเพราะว่าความยาวขึ้นมากกว่าใช่ไหมครับกับอีกอันนึงนะครับภาพแทรกสอดกรณีที่ใช้แสงเลเซอร์สีเขียวต่างจากแสงสีแดงหรือไม่ก็ต่างแน่นอนเพราะว่าความยาวขึ้นไม่เท่ากันดังนั้นก็ผลที่มันจะเกิดขึ้นข้างหลังก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของสลิตคู่ก็จะเป็นการ test เกี่ยวกับเรื่องของการแทรกสอดเดี๋ยวจะมาเรื่องนี้แปะไว้นะเดี๋ยวเราจะต้องมาอธิบายกันเดี๋ยวมีภาพข้างล่างอ่ะอันนี้คือแถบสว่างกลางนะก็คือเขาบอกว่าเวลาเขาพูดถึงความว่าความกว้างของแถบสว่างเนี่ยก็คือเขาก็จะวัดจากมืดถึงมืดซึ่งก็จะคล้ายๆกับ ก็จะเหมือนกับที่เวลาเราคำนวณใช่ไหมก็คือจากจุดกึ่งกลางถึงจุดกึ่งกลางนะครับจะมีระยะที่เท่ากัน นั่นเองนะครับเพราะว่าคือในเรื่องของสลิตคู่เนี่ยแสงที่มันเกิดขึ้นความกว้างอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเท่ากันหมดเลยนะครับสวยๆแบบมีความเท่ากันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคำนวณได้ง่ายขึ้นนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างเนาะที่ภาพใหญ่ขึ้นนะครับจะพบว่าการแทรกสอดนะครับของสลิตคู่เนี่ยมันจะมีเป็นกลุ่มๆเหมือนมันจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะเช่นกลุ่มตรงกลางเนี่ยจะดูมีความสว่างมากเสร็จแล้วก็จะเริ่มมีกลุ่มหนึ่งที่มีสว่างน้อยลงมีสว่างน้อยลงแล้วก็มีสว่างน้อยลงตามลำดับตรงนี้ไปเดี๋ยวจะอธิบายกันเนาะ มาต่อในส่วนของกิจกรรมที่ 10.2 นะครับคือการเลี้ยวเบนของแสงนะครับก็ใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่าสลิตเดี่ยวนั่นเองนะครับก็คือสังเกตได้อธิบายรูปแบบการเลี้ยวเบนนะครับของแสงสลิตเดี่ยวที่มีความกว้างต่างๆอันนี้ก็ใช้แค่แสงสีแดงอย่างเดียวนะครับมีสลิตเดี่ยวมีไม้เมตรนะว่าไป เหมือนกันนะครับ วิธีการกิจกรรมครับยึด laser point ทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ setup คล้ายๆกันนะครับเปลี่ยนแค่ไอ้ตรงไอ้สลิตคู่เป็นสลิตเดี่ยวนั่นเองนะครับ แล้วก็ เราดูที่มีใช้แสงเลเซอร์ผ่านสลิตที่มีความกว้าง 50 ไมโครเมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเราก็ทดลองซ้ำด้วยนะครับในการเปลี่ยนความกว้างสลิตเป็น 100 เป็น 200 แล้วดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะนี่ก็คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับคำถามก่อนแล้วกันนะขนาดของแถบสว่างนะครับที่ปรากฏบนฉากนะครับเปรียบเทียบกับขนาดของสลิตเดี่ยวเป็นอย่างไรนะครับภาพบนฉากนะครับในกรณีใช้สลิตเดี่ยวมีความกว้างต่างกันมีลักษณะอย่างไรนะครับหรือเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะฮะแถบสว่างและแถบมืดที่ปรากฏอยู่บนฉากเหมือนกับหรือแตกต่างจากสลิตคู่อย่างไรโอเคนะครับทวนสูตรเร็วๆนะครับเวลาที่มันเป็นสลิตเดี่ยวใช่ไหมฮะ ภาพของสลิตเดี่ยวก็คืออะไรถ้าจำได้ก็คือมีรูอันเดียวนะครับมีแสงผ่านมาผ่านเข้ารูเล็กๆตรงนี้นะครับเกิดการเลี้ยวเบนข้างหลังจริงๆจะบอกว่าเกิดการเลี้ยวเบนอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวเราจะอธิบายกันนะว่าจริงๆแล้วสิ่งภาพที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับภาพที่พี่ได้ว่ากำลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น แทนในเรื่องของความเข้มของแสงนะครับที่ผ่าน จากสลิตเดี่ยวตรงนี้นะครับระยะเหมือนเดิมนะครับก็คือระยะจากสลิตเดี่ยวถึงฉากก็เป็นแนวนะครับแต่ว่า d ในที่นี้ก็จะเป็นความกว้างของช่องนะครับส่วน x เวลาที่จะใช้ในการ หาระยะ ที่เบี่ยงเบนไปจากจุดกึ่งกลางเนี่ย นะครับ x ตรงนี้ที่มันจะขยับไปเนี่ยจะเป็นระยะที่ถึงแถบมืดนะครับเพราะฉะนั้นสมการของการเลี้ยวเบนนะครับ d sin theta เท่ากับ n lambda หรือ dx ส่วน l เท่ากับ n lambda เนี่ยสูตรนี้ใช้เฉพาะแถบมืดเท่านั้นนะครับ พี่เข้าใจว่าบางสถาบันหรืออาจารย์ท่านอื่นอาจจะเคยมีใครแวบเรียนแล้วมีการเป็น 2n บวก1ส่วน2 lambda แล้วบอกว่าใช้เป็นของแถบสว่างก็มีนะครับซึ่งพี่ไม่ขอใช้นะครับเพราะมันไม่ถูกต้องนะมันเป็นค่าประมาณที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรจำด้วยนะครับเพราะว่าสมการนี้มันเป็นสมการเดียวนะครับที่ใช้ได้ในแถบมืดเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้ x ตรงนี้ก็จะเป็นแนวของแถบมืดเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณตรงนี้แทน n เป็น 1 คือแถบมืดที่ 1 อะไรเงี้ยนะครับก็แทนเข้าไปตู้มแล้วก็จบทุกอย่างก็คำนวณว่ากันไปตามนั้น ทีนี้คำถามก็คือว่าสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นของสลิตเดี่ยวก็คือว่าภาพลวดลายที่จะเกิดขึ้นข้างหลังบนฉากเนี่ยนะครับความสว่างความเข้มของแสงที่เกิดขึ้นในการเลี้ยวเบนเนี่ยจะไม่เท่ากันอันนี้จะมีความแตกต่างกันของสลิตคู่เพราะสลิตคู่เนี่ยเป็นตัวแทนของเรื่องของการแทรกสอดใช่ไหมครับ ริ้วรอยที่มันจะเกิดขึ้นริ้วลวดลายนะครับของแสงที่แทรกสอดกันภายหลังเนี่ยควรที่จะมีความเข้มที่เท่ากันนะครับอันนี้ก็คือหลักการนะแต่ว่าในตัวของเลี้ยวเบนเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมครับความมันจะเพราะเรารู้ว่าจากการเลี้ยวเบนเนี่ย พลังงานจะลดลงใช่ไหมครับซึ่งหนึ่งในความหมายของพลังงานลดลงก็คือความเข้มแสงนะครับที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยจากการเลี้ยวเบนตรงนี้มันก็จะน้อยลงไปด้วยแต่นัยยะที่มันลึกเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้จบก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายบางอย่างที่มันนอกเหนือไปจากสิ่งที่เราควรจะรู้ ในบทเรียนนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็พอจากการทดลองจริงแล้วก็จะเจอว่าอ้าว สลิตคู่เมื่อกี้ก็โชว์ให้ดูนะครับว่าความเข้มแสงไม่ได้เท่ากันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเลี้ยวเบนมันเกิดอะไรขึ้นอีกเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นในที่นี้นะครับอ่ะ ทีนี้เรามาเห็นจากภาพนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในความแตกต่างของ3เคสนี้คืออะไรคือเขาใช้ความกว้างของสลิตเดี่ยวที่ไม่เท่ากันใช่ไหม50 100แล้วก็200ซึ่งก็คือหมายถึงค่า d dog นั่นเองนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมฮะส่วนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือความขนาดนะครับของตรงความกว้างของแถบมืดแถบสว่างตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งสิ่งนี้มันจะไปสะท้อนหาเรื่องอะไรครับ ไปสะท้อนไปถึงเรื่องของ ไปสะท้อนถึงเรื่องของระยะ x ไหมครับก็คือ x ที่เราวัดเนี่ยเราบอกว่าเราวัดจากแถบสว่างกลางออกไปนะครับถึงแถบมืดที่1ถูกไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือในแต่ละเคสเนี่ยเมื่อระยะนะครับของสลิตคู่ที่ ใหญ่ขึ้น d ที่มันใหญ่ขึ้น x ที่ได้จะน้อยลงซึ่งมันก็จะเป็นไปตามสมการนี้เลยใช่ไหมครับ n เท่ากัน1ใช่ไหม lambda คือสีแดงใช้เหมือนกันระยะ จากฉากนะครับถึงสลิตเดี่ยวเนี่ยก็เท่ากันอยู่แล้วดังนั้น d ก็จะเป็นปรากฏจะมีความสัมพันธ์กับ x ที่มันเป็นปริมาณผกผันกันเมื่อ d เพิ่มขึ้น x จะลดลงจริงไหมครับนั่นก็คือหมายถึงแถบสว่างตรงกลางจะมีขนาดเล็กลงเมื่อ ขนาดของสลิตใหญ่ขึ้น โอเคไหมครับโอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ discuss มากแต่ว่าคำถามมัน เรามาตอบคำถามกันดีกว่านะครับคือแถบสว่างเนี่ย ที่ปรากฏบนฉากเปรียบเทียบขนาดสลิตเดี่ยวเป็นอย่างไรนะครับภาพจริงๆก็คือจะบอกว่าเป็นขนาดที่ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าขนาดของสลิตเสมอนะฮะ แล้วก็ภาพบนฉากนะครับสลิตเดี่ยวที่มีความกว้างต่างกันมีลักษณะอย่างไรเหมือนกันหรือต่างกันไหมอันนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับก็คือความสัมพันธ์ที่เป็น1ส่วน ความกว้างของสลิตนะครับแปรผกผันกับระยะนะหรือขนาดของแถบสว่างกลาง แถบสว่างและแถบมืดมีที่ปรากฏบนฉากเหมือนกันหรือแตกต่างกันจากสลิตคู่อย่างไรอันนี้ก็จะเป็นเรื่องพูดถึงเรื่องของความเข้มแสงเนาะว่าในเรื่องของในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับใน สลิตเดี่ยวนะครับความเข้มแสงที่จะเกิดขึ้นมันจะน้อยลงนะครับจะหมายถึงว่าเหมือนว่ามันเหมือนการเสียพลังงานเป็นการเลี้ยวเบนเกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วมันก็จะลดน้อยลงไปแต่ในกรณีของสลิตคู่เนี่ยก็คือควรที่จะต้องมีความเข้มแสงที่เท่ากัน แต่ เอาละครับต่อจากนี้จะเป็นเรื่องอธิบายคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วสิ่งที่เราเห็นนะตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถพูดได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่มันเกิดแถบสว่างมืดที่มันไม่เท่ากันเนี่ยจริงๆมันเกิดการแทรกสอดขึ้นมาด้วยอันนี้ต้องย้อนกลับไปเลยครับว่าถ้าใครจำได้ตั้งแต่ตอนแรกๆที่เราเรียนเรื่องคลื่นนะครับพี่เคยมีภาพหนึ่งตอนที่เราเรียนเรื่องเลี้ยวเบนถ้าใครจำได้พี่เคยมีตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า เราจะมีการเห็น ปรากฏการณ์การเลี้ยวเบน2ประเภทเนาะแบบที่1คือการเกิดการเลี้ยวเบนชัดมาก ก็คือในกรณีที่ทำไมครับ ที่มีคลื่นนะครับเคลื่อนที่มานะครับผ่านช่องแคบช่องแคบหนึ่งโดยที่ช่องแคบนี้มีขนาดเล็กกว่านะครับช่องแคบนี้ขนาดเล็กกว่าความยาวคลื่นมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะเกิดการเลี้ยวเบนแบบชัดเจนสวยงามนะครับก็คือการเลี้ยวเบนแบบชัดเจนนะครับซึ่งการเกิดการเลี้ยวเบนอย่างชัดเจนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกว่า อะไรครับก็คือเหมือนเราอาจจะมองว่าคลื่นตรงนี้ เหมือนเป็นจุดกำเนิดเป็นจุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่ถ้าระยะห่างตรงนี้มันดันมากกว่านะครับหรือเท่ากับนะครับอันนี้เดี๋ยวน้อยกว่าหรือเท่ากับหรือถ้าช่องนี้มีขนาดที่มากกว่าความยาวคลื่นเนี่ย สิ่งภาพที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือมันจะมีการเลี้ยวเบนและแทรกสอดในเวลาเดียวกันถ้าใครจำได้ภาพนี้ ใช่ไหมพี่จะมีการอธิบายเพิ่มตรงนี้ว่าเป็นเลี้ยวเบนบวกแทรกสอดซึ่งในกรณีนี้นี่คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันในการทดลองเรื่องสลิตเดี่ยวสลิตคู่เหตุผลเพราะอะไรถ้าเราจำได้ความยาวคลื่นที่เรามองเห็นกันในแบบที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นสเปกตรัมปกติเนี่ย400-700 นาโนเมตรถูกไหมครับ แล้วเราสังเกตนะเนี่ยสลิตเดี่ยวสลิตคู่ก็ตามเนี่ยอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองอ่ะ ช่องเล็กๆที่ให้แสงเคลื่อนที่ผ่านเนี่ยอยู่ในระดับแบบเป็นระดับไมโครเมตรเลยครับ เป็นระดับ10ไมโครเมตรหรือ100ไมโครเมตรเลยด้วยซ้ำดังนั้นเราจะเห็นว่าช่องแคบที่เราให้แสงเคลื่อนที่ผ่านช่องตรงนี้เนี่ย มันดันว่าทำไมครับ มันเข้าเคสนี้ไง มันเข้าเคสที่ว่าเป็นการเลี้ยวเบนที่ผสมกับการแทรกสอดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเกิดที่เราเห็น ว่ามันเกิดการเลี้ยวเบนแล้วเห็นภาพเป็นแบบนี้ได้จริงๆต้องให้เครดิตว่ามันเกิดจากการแทรกสอดด้วยนะ ไอแสงที่มันเกิดขึ้นไอตรงเนี้ย พอยต์เล็กๆตรงเนี้ยออกมาเนี่ยไอช่องตรงกลางแล้วมันช่องตรงกลางที่มันใหญ่กว่าช่องได้อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของการบอกแล้วว่าการเลี้ยวเบนเกิดขึ้นเพราะถ้าไม่เลี้ยวเบนถ้าไม่มีการเลี้ยวเบนเกิดขึ้น นะแสงเราบอกว่าทะลุผ่านช่องนี้ขนาดช่องสมมตินะช่องขนาด10ไมโครเมตรแสงที่เกิดตรงนี้บนฉากถ้ามันไม่มีการเลี้ยวเบนแสงมันก็ควรจะต้อง10ไมโครเมตรเป๊ะๆถูกไหมแต่ความเป็นจริงคืออะไรครับมันจะมีแสงเนี่ยที่มันจะมีแถบขนาดที่ใหญ่กว่าความเป็นจริงถูกไหมครับแล้วอีหนำซ้ำก็คือว่าถ้าช่องนี้มันมีขนาดใหญ่กว่าความยาวขึ้นมากๆมันก็จะเกิดการแทรกสอดเกิดขึ้นอีกต่างหากแต่การแทรกสอดนี้ก็จะเบาบางลงเพราะว่ามันมีผลต่อการเลี้ยวเบน แต่มีการแทรกสอดผสมกันไปทำให้มันเกิดไอ้ตำแหน่งความสว่างตรงนี้ต่อไปเห็นไหมครับแต่มันจะจางลงเพราะว่ามันเกิดการเลี้ยวเบนไงมันมีการสูญเสียพลังงานเกิดขึ้นนะครับดังนั้นพี่จะย้อนกลับไปในกรณีที่เป็นสลิตคู่ เหตุใดเล่านะไม่ใช่ไหมฮะดูมันไม่ไกลนะประมาณนี้ เหตุใดเล่าใช่ไหมครับ เหตุใดเล่า สลิตคู่ถึงเกิดในลักษณะแบบเดียวกันเพราะจริงๆแล้วสลิตคู่เวลาเราบอกว่าสลิตคู่มันคือการมีรู2รูใช่ไหมครับ มันเป็นการเลี้ยวเบนบวกแทรกสอดผสมกันอีกทีหนึ่ง2อันพร้อมกัน เลยทำให้จริงๆแล้วมันเลยทำให้แต่ว่าการที่มี2รูเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องหนึ่งก็คือมันยังช่วยให้ทำให้เกิดความกว้างของแถบสว่างที่ เท่ากันอยู่ โอเคไหมครับก็คือยังเป็นคุณสมบัติการแทรกสอดอย่างเต็มรูปแบบแต่ด้วยความที่มันมีการเลี้ยวเบนเกิดขึ้นด้วยผสมกันไปมันเลยทำให้ มันมีบางกลุ่มครับเขาพูดว่าเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มที่มีความเข้มแสงสูงแล้วก็จะค่อยๆเข้มแสงต่ำไปเรื่อยๆมันจะเกิดเป็นภาพนี้ครับมีภาพอธิบายหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ชัดเจนมากในหนังสือเลยนะครับ มีการพูดถึงก็คือกรณีนี้อยู่ครับ นี่นะครับ นี่คือคำอธิบายนะครับว่าเหตุใดเล่านะครับจึง ทำให้เกิดความสว่างที่เป็นแบบกลุ่มๆนะครับเกิดการแทรกสอดและเกิดการ แทนที่มันจะมีความเข้มแสงที่เท่ากันตลอดซึ่งถ้าเป็นความเข้มแสงที่เท่ากันตลอดเนี่ยมันเขาก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนของสลิตคู่ในตามคอนเซ็ปต์ของยังนะครับก็คือคุณยังก็คือคนที่เขา ศึกษาเรื่องนี้แหละ อย่างเดียวกับยังมาดูลัสไม่น่าจะไม่ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าสลิตเนี่ยถ้าเป็นไปตามนี้ควรที่จะต้องมีความเข้มแสงที่เท่ากันซึ่งก็จะเป็นเส้นแบบสีเขียวที่เราเห็นเห็นไหมความเข้มแสงสัมพัทธ์ควรจะต้องเท่ากันในทุกริ้วรอยแต่ความเป็นจริงเมื่อเราทำการทดลองเราจะพบว่านะครับมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นการผสมกันนะครับของสลิตของการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่เกิดเลยเกิดขึ้นว่าสลิตคู่ที่มีความกว้างเนี่ยมันเลยจะเป็น ภาพสีแดงก็คือหมายถึงการที่มีกลุ่มตรงกลางนะมันจะเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแสงสูงเสร็จก็จะมีกลุ่มที่ข้างๆความเข้มแสงต่ำไปเรื่อยๆไล่ลงไปเพราะมันเกิดการเลี้ยวเบนตรงนี้ผสมกันไปด้วยจึงเป็นเหตุให้นะครับถ้าภาพที่แท้จริงที่เกิดขึ้นมันจะต้องเป็นตามเส้นสีแดง คือเส้นสีน้ำเงินเขาบอกว่าเป็นเส้นสลิดเดี่ยวใช่ไหมเส้นสลิดเดี่ยวคือตาม concept จริงๆก็คือจะต้องมีตรงกลางที่แถบสว่างกลางใหญ่ที่สุดอันนึงเสร็จแล้วข้างๆก็จะเริ่มจางลงไปนะครับแต่พอเป็นสลิดคู่ที่มีความกว้างตรงนี้ปุ๊บเนี่ย concept มันคล้ายๆกันคือการเอาก็คือ แสงที่มันจะเกิดขึ้นก็คือตรงกลางเนี่ยก็เป็นแถบที่สว่างสูงสุดแล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปแต่ว่ามันจะเห็นชัดๆว่า กลุ่มตรงกลางมีความสว่างสูงเสร็จแล้วข้างๆก็จะเริ่มเป็นสว่างน้อยตามลงไปลำดับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พยายามจะอธิบายเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราไปทำการทดลองนะครับเราจะเจอปรากฏการณ์นี้นะครับมันจะเจอปรากฏการณ์นี้นั่นเองที่เราจะไม่ได้เห็นการเลี้ยวเบนแบบสวยๆหรือการที่มันแทรกสอดของสลิตคู่แบบชัดเจนเป๊ะๆตามทฤษฎีเพราะมันมีเหตุผลข้างหลังที่ในข้อจำกัดในเรื่องของตัวอุปกรณ์นะก็คือว่าอุปกรณ์เนี่ยอย่างที่เรารู้กันความยาวคลื่นอยู่ในระดับนาโนเมตรนะครับแต่ว่าอุปกรณ์เราสามารถทำได้อยู่ในระดับไมโครเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะในระดับแบบง่ายๆหรือทำทดลองกันง่ายๆเนี่ยก็จะไม่ได้มีเกิดขึ้นนะครับอย่างง่ายๆเพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมที่เราจะได้เห็นปรากฏการณ์นั้นอย่างชัดเจนนะครับฉะนั้นตามไอเดียเนี่ยถ้าตามไอเดียแล้วจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะ การเลี้ยวเบนนะถ้าสมมติมันเป็นการเลี้ยวเบนแบบสุดๆถ้าสมมติเราสามารถทำช่องแคบตรงนี้ที่น้อยกว่า นาโนเมตรในระดับนาโนเมตรได้แล้วจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นปรากฏการณ์เลี้ยวเบนในรูปแบบนึงก็ได้คือเห็นช่องสว่างกลางเนี่ย สว่างกลางที่สุด อยู่อันเดียวแล้วก็ค่อยๆเป็นแถบสว่างกลางอันเดียวที่มีขนาดนะครับใหญ่กว่ารูที่เราทำเพราะว่าอันนี้ยังไง concept นี้ก็ยังอยู่นะคือช่องแถบสว่างกลางเนี่ยจะต้องมีขนาดที่ใหญ่แถบสว่างกลางจะต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่าขนาดของสลิตเดี่ยวแน่ๆเพราะมันเกิดการเลี้ยวเบนนะครับแต่เหตุผลที่เราเห็นแสงในอีก 2-3 จุด จางๆห่างออกไปแล้วมีแถบมืดอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ยมันเหตุมันมาจากการที่เกิดการแทรกสอดด้วยนะครับเพราะอุปกรณ์ของเรามันเป็นการแทรกสอดบวกเลี้ยวเบนเมื่อช่องของเรานั้นมีขนาดใหญ่กว่าความยาวคลื่นนั่นเองนะครับ อ่ะนี่ก็คือประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสลิตเดี่ยวมีการทดลองอันนึงเล่นๆนะครับพี่น้องน่าสนใจดีคือเหมือนเขาโยนมาว่ารู้หรือไม่นะครับเราสามารถวัดวัตถุขนาดเล็กได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการวัดขนาดของเส้นผม เราก็อาจจะมาใช้อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นมีกรอบกระดาษอะไรอย่างนี้นะครับมีช่องอะไรอย่างนี้อยู่เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นผมมาบังนะครับการที่ทำให้เป็นเส้นผมมาบังตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เหมือนกับเป็นช่องสลิตเดี่ยวกลายเป็นช่องสลิตคู่ เพราะมีสิ่งนี้มาบังพอมีสิ่งนี้มาบังก็ทำให้เหมือนกับเราก็สามารถคำนวณใช่ไหมเป็นแบบสลิตคู่ได้นะครับหรือเขาก็เลยจะบอกว่าเนี่ยมันจะมี ลักษณะที่คล้ายซึ่งมันก็ทำให้เหมือนเป็นสลิตคู่อะ <laughs> เห็นไหมครับ ก็คือว่า มี 2 ช่อง มีแสงให้ผ่านได้ 2 ช่อง แล้ว ความกว้างนะครับของ ความกว้างของสลิตตรงนี้ก็สามารถหาได้คำนวณได้แหละนะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่จากองค์ประกอบภาพนี้ที่มันจะเกิดขึ้นใช่ไหมเหมือนเราย้อนกลับมาหา d นะครับ เสร็จแล้ว d เท่าไหร่ เราก็จะรู้ว่าระยะห่าง พอรู้ว่าระยะห่างมันเท่าไหร่ปุ๊บ เราก็จะสามารถคำนวณหาไอความหนาของตรงกลางที่มันจะเกิดขึ้นได้ถูกไหม ประมาณนั้นนะครับมันก็มีความครีเอทีฟดีนะก็เนี่ยครับสมการก็จะใช้แบบเดียวกันนะฮะเส้นผมไอ้นี่ครับ n x ส่วน l a x ส่วน l เท่ากับ n lambda เหมือนกันนะครับ อันนี้เผื่อไว้เผื่อใคร เผื่อมีการออกในข้อสอบในปีหน้านะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรมที่ 10.1 และ 10.2 นับรวบเลยนะครับ ระหว่างการแทรกสอดของสลิตคู่และการเลี้ยวเบนของสลิตเดี่ยวนะครับ